วัสดีจ้าพี่น้องพ้องปายสู่คู่สู่คน ตอนนี้คายอ้อกำลังดังเนาะของบอสโจเนาะ บุ้ย เข้าไปเบิ่งแต่ละรอบแต่ละรอบเออเนาะมีตั้งแต่ไอ้อินฟูมีตั้งแต่ครีเอเตอร์ดังๆไปเนาะไปเบิ่งกันช่วยสนับสนุนกัน หนังไทยพี่น้อง หนังทางภาคอีสานคายอ้อเป็นแบบเหมือนกับเล่าประวัติ คนเล่นของเล่นหยังจั่งซี้เกี่ยวกับพวก พวกไอ้พวก อาคมเนาะวิชาอาคมต่างๆจั่งซี้เนาะแถวทางอีสานเนาะมันก็นับถือกันมาจั่งซี้ส่วนหลายเนาะบ่ว่าสิเป็นทางอีสานหรือว่าพวกที่เป็นนักแสดงแสดงอิหยังต่างๆหั้นเนาะที่เพิ่น เล่นอ้อเล่นหยังจั่งซี้นะเพิ่นก็แสดงออกมาสมบทบาทกำลังดังพี่น้อง กำลังดังดังญ้อนดังหลายนี่ล่ะญ้อนพากันโปรโมตหลายนี่ล่ะ คือว่าต้องช่วยกันโปรโมตเนาะกับ เพื่อนร่วมวงการช่วยกันโปรโมตหนังโปรโมตนั่นนู่นนี่เนาะ บัดเทื่อนี้ แม่บัวผันกับอาจารย์เด่นชัยเนาะ ก็ออกจากพุ่มไม้เป็นคลิปนั่นออกจากพุ่มไม้คือว่าเพิ่นโปรโมตคายอ้อ ก็กลายเป็นดราม่าเอาทัวร์ไปลงทั้งสองฝั่งสองฝ่ายเนาะ ว่าเฮ็ดใส่กันแนวนั้นแนวนี้ได้รับสินบนแนวนั้นแนวนี้มาโอ้ยเนาะพี่น้องใจร่มๆใจเย็นๆซะก่อนเนาะ คายอ้อพี่น้องหนังคายอ้อเพิ่นโปรโมทหนัง อย่าฟ้าว ใจเย็นๆอย่าฟ้าวแล่นตำกันปานนั้น <laughs> อันใดอันอันใดพอชะงักได้ก็ชะงักไปก่อนแต่ว่าก็ดีได้ล่ะการมีทัวร์ไปลงเนี่ย หนึ่งมันเฮ็ดให้เราเป็นที่รู้จักคนหลายๆแหม อีหลีเดะ ถ้ารู้จักรับทัวร์นะ มันก็ดังต่อได้ โอ้ยแต่ว่าสมัยซุมื้อนี้เขาก็มักให้ทัวร์ลงเดะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดก็ได้เฮ็ดให้ทัวร์ลงเจ้าของจั่งซี้นะเพื่อเขาจะได้รับนักท่องเที่ยว <laughs> เพื่อเขาจะได้ต่อยอดต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าลิ้นบ่ทันอยากเด้อ <laughs> ลิ้นอยากมอๆแม่ๆพอได้ลิ้นบ่ได้มีเวลาอิหยังหลายก็เฮ็ดเล่นๆม่วนๆไปซื่อๆนำหมู่นำพวกอยู่ในโลกออนไลน์ซื่อๆอยากเรียนรู้ซื่อๆพี่น้องลิ้นบ่ทันอยากมีทัวร์มีหยังเด้ออย่าฟ้าวลิ้นก็บ่ได้ไป ว่าผู้ใดอิหยังเนาะอย่าอย่าฟ้าวมาลงลิ้นกันแล้วกันลิ้นรับบ่ทันได้อิหยังภูมิต้านทานยังไม่แกร่งพอจั่งซี้เนาะ ก็มีมีสตินิดนึงพี่น้องสิเบิ่งอีหยังก็ได้ ก็อย่าสะฟ้าวไปคิดใส่ตั้งแต่โยงกันใส่ผู้นั้นใส่ผู้นี้จั่งซี้นะรู้อยู่ดอกว่ามันเป็นประเด็นอิหยังกันมาแต่ว่าเราก็ต้องแยกแยะจักหน่อยหนึ่งบ่ว่าเราสิเฮ็ดคอนเทนต์อิหยังบ่ว่าคนสิเฮ็ดคอนเทนต์อิหยังก็แยกแยะนิดนึงอะเนาะคนในวงการพี่น้อง เพิ่นมีหยังเพิ่นก็ช่วยเหลือเจือจุนกันดีอยู่ เนาะบ่ว่าสิเป็นเรื่องใดเรื่องใด ก็อย่าฟ้าวไปโยงอย่าฟ้าวไปคิดว่าเขาเฮ็ดใส่ผู้นั้นเฮ็ดใส่ผู้นี้เนาะมันบ่แม่นเสมอไป ต้องเบิ่งว่าตอนนี้หนังเรื่องคายอ้อมันกำลังดัง ทุกคนก็เลยเล่น เล่นตามคอนเทนต์เจ้าของเล่นตาม คือว่าอันใดดังเขาก็สิเกาะกระแสไปตามจั่งซั้นนะพี่น้อง มันบ่มีไผจ้างไผดอกแล้วมันบ่ได้มีไผรับเงินไผทั้งสิ้นล่ะมันบ่มีไผมาจ้าง พอมาเฮ็ดคอนเทนต์จั่งซี้ดอกพี่น้อง เขาบ่เฮ็ดดอก ให้มีสตินิดนึง คิดจักหน่อยหนึ่งก็ดีคือกัน พูดถึงว่าเนาะ เฮาน่ะ ถ้าเฮาสักตั้งแต่เว้าสักตั้งแต่เฮ็ดคอนเทนต์ มีตั้งแต่โยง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 หน้าโยงหลัง โยงหลายก็พันเจ้าของเด้พี่น้อง มันปวดหัวตัวมันหาเรื่องมาใส่เจ้าของ ใจเย็นๆ คิดนิดนึงเอาม่วนพี่น้อง เมืองไทยเมืองฮ้อนเฮาก็อย่าเฮ็ดให้มันฮ้อนแรงหลายเฮ็ดให้มันเย็นๆแหน่ถึงอากาศมันสิฮ้อนปานใดก็ให้มันเย็นแหน่ช่วงนี้บ่ว่าเมืองไทยหรือว่าอยู่ไสเนาะนอร์เวย์ ก็ฮ้อนเด้พี่น้องสามสิบสามองศาเด้ฮ้อนคักอีหลีปีนี้อู้ปีนี้เป็นปีที่ฮ้อนแรงอีหลีก็ดีเด้แต่ว่าหลายๆประเทศก็จ่มว่าฮ้อนคือกัน หิมะมันน้อยอะเนาะปีนี้อากาศมันแปรปรวนแนวใดบ่ฮู้คือกันมันก็เลยฮ้อนก็ก็ดีอยู่เด้พูดถึงโดนๆสิมีหน้าฮ้อนแหน่มันก็ยังได้ตากแดดตากหยังอะเนาะเอาวิตามินใส่เจ้าของแหน่จักหน่อยเนาะมันก็ดีคือกัน เพราะฉะนั้นสิเกิดเรื่องเกิดราวอิหยังอะพากันมีสติแหน่พี่น้องใจเย็นๆใจร่มๆอย่าฟ้าวโยง แต่ว่าถ้าอยากเฮ็ดคอนเทนต์ต่อก็บ่มีปัญหาดอกพูดถึงว่ามันก็แล้วแต่ความคิดของไผของมันเนาะแล้วแต่คอนเทนต์ของไผสิสร้างขึ้นมาคือว่าล่ะทุกคนก็ต้องเฮ็ดคอนเทนต์เฮ็ดช่องเจ้าของให้เติบโตไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วพี่น้องอะเนาะมันเป็นเรื่องธรรมดาของโลกออนไลน์ ถ้าทัวร์ลงไผก็รับทัวร์ให้ดีเฮาก็ดังไปเรื่อยไปเรื่อยก็ต่อยอดไปเรื่อยเนาะมันก็บ่เป็นหยังทุกคนมีสิทธิ์คิดทุกคนมีสิทธิ์ฝัน ทุกคนมีสิทธิ์เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่าต้องรับมันให้ได้ทุกสถานการณ์แค่นั้นล่ะ จั่งใดจั่งใดก็ ฝากเป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คนเด้อจ้าอันใดพออภัยกันได้ก็อภัยกัน ถ้าเกิดว่าอันใดบ่พออภัยกันได้ก็นำกันโลด <laughs> มันค่อยมีสีสันนี่ล่ะชีวิตก็สันถาหวานหลายมันก็จืดไปเนาะพี่น้องเนาะมันก็ต้องมีสีสันบ้างกระทบกระทั่งกันบ้างนี่ล่ะชีวิตจริงนี่ล่ะคือโลกออนไลน์เป็นเรื่องธรรมดาสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ล่ะมาเว้าฟังมามาเว้ามาม่วนสู่กันฟังซื่อๆคลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อจ้าสวัสดีค่ะ